สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องคุณหรรษาพาเลาะครับวันนี้ นี่อยู่ที่บ้านดงบังครับผมตำบลหนองคูอำเภอเมืองยโสธรครับ กับประเพณีบุญบั้งไฟครับนี่มื้อนี้ช่วงสี่โมงกว่าๆครับ บรรยากาศจุดบั้งไฟครับ อยู่บนฐานนี่เป็นของทีมงานแอดเทวดาครับ กำลังขึ้นฐานครับราคา สร้างมานี่บ่รู้ว่ามาหลายปานใดครับเดี๋ยวรอประกาศครับ บรรยากาศคนหลายครับสุดลูกหูลูกตาเลยครับตามหลักครับ โอ้ บรรยากาศ คนไหม ร้านค้าร้านขายคนต้องสองฝั่งทาง จอดอยู่ทั้งคนก็มี บรรยากาศหน้าฐานครับนี่ นี่ครับเป็นบรรยากาศ การ ต่อรองราคาครับนี่ แอดเทวดา หลายครับคน บ้านดงบังครับนี่นี่ประเพณีล้วนๆครับฟรีทุกที่ยืน นี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศกัน ตีราคาการตลาดครับนี่ เอา กำลังแย่ต่อ แอดเทวดา บางที่สองครับบางแรกว่าผ่าน คักแล้วบรรยากาศหน้าฐานครับ สร้างว่าท่านออกราคาครับช่วงนี้ ไฟดำครับรอประกาศ เป็นจังได ราคาออกมาสัปดาห์เนาะ หกสิบเก้าสิบบ่ บรรยากาศคึกคักครับนี่ เคร่งเครียดครับกำลังเครียดครับ เพราะว่าไก่สิเบิดบั้งไฟแล้วมีหาบั้งสี่หาบั้งครับนี่ ทั้งใต้ก็นั่งเบิ่งหลายครับนี่ ไปเบิ่งบรรยากาศสดๆครับนี่จากบ้านดงบัง ราคาสร้างบ่ทันเปิดออกมา ราคาช่างยังไม่ได้เปิดออกมาครับ กำลังมัดเคี่ยนต่อครับ ลอตเตอรี่ก็มีครับ เยอะครับ คึกคักครับหน้าฐาน โอ้ครับนี่บรรยากาศ เน้นบรรยากาศสดๆ เอา หลากหลายครับหลากหลายราคาครับ ทีมงานออกมาลงมาแล้วครับนี่ ทีมงานแอดเทวดาครับกำลังเตรียม เครื่องดื่ม เอา ของขายหลากหลายเลยครับนี่ โอ้เต็มถนนหนทางครับนี่ เต็มทุกที่ยืน ทางพี่ก็มีครับหมอลำ ไปทางคุณบ่ได้ครับหมอลำเดี๋ยวติดเพลงลิขสิทธิ์กันครับ เคร่งเครียดครับราคาแอดเทวดาครับลงเบิดจากลงจากฐานเบิดแล้วครับพี่เลี้ยง ยากครับยากเพราะนั้นออกราคาครับราคาออกยากแห้งครับบางนี่ ระวังรถนะครับรถจะออกแดนอยู่ ผู้เขาหมานเหอเมื่อก่อนแล้วบัดเนี่ย เบิ่งเขา
ห้าสิบเก้าสิบ ห้าสิบเก้าสิบ
ห้าสิบเก้าสิบครับ
ที่เอาขยับเลย
สามร้อยห้าสิบกับสามร้อยเก้าสิบ
คุยกันครับตัดสินใจ หาสิ่งต่อสิ่งกับทีมงานของแอเทวดาขอบคุณทางอาจารย์ประนมศักดิ์พุทธโรครับ
ห้าสิบเก้าสิบครับ โอ้ ราคาแห้งแต่ว่า
ขอบคุณทีมงานครับผู้ให้การสนับสนุนครับ
ห้าสิบเก้าสิบบนไหม ล่างแห้ง
สามมันบ่
แม่นสามร้อยห้าสิบกับสามร้อยเก้าสิบ
ก็คำหวานบางต่อไป ขยับมาเลยนะครับ
บางแรกก็ได้ สอง สองร้อยกว่า
ก็คำหวานขยับเลย
อะ สามห้าเก้าสิบ เอาไฟสีไล่ก็ไล่ไฟสีกำก็กำครับ
พวกผมบางแรกพวกผมไล่
บางแรกบางแรกเก็บชิงไปแล้วครับแอด
ความปลอดภัยมาเป็นลำดับหนึ่งนะครับ
บางสองนี่
ขยับครับขยับ
สั่งอะไรสั่ง สั่งอะไร
ขอบคุณอาจารย์พระศักดิ์พุทธโรครับขอบคุณทีมงาน
สร้างไล่ละ ไล่ห้าร้อย
หน้าที่ของแอปเทวดา
เอาละครับ สามห้าเก้าสิบ เอาระวังด้วยครับเด้อ ตอนนี้
ขึ้นสูงสูง ลงซา
นี่ครับเดี๋ยวเบิ้งครับ
ตกไปไกลได้หลาย
เดี๋ยวเบิ้งแอดเทวดาแล้วขอตัดคลิปนะครับ
แอปเทวดาเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานตรง
ราคาสามร้อยห้าสิบเก้าสิบ
สั่งอะไร
ที่นี่ครับ
ไปไป ไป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 
ที่นี่ครับนี่ แอดเทวดาครับ โอ้ สามร้อยห้าสิบวิถึงสามร้อยเก้าสิบวิครับราคากลาง สูงต่ำกว่าหันคือกินกันแล้วครับนี่ โอ้ขึ้นยิดมิดเลยครับอย่างนี้โอ้ดึงได้ครับ โอ้แอด ขึ้นสุดแห้ง ไอ้ยสุดอ่ะ โอ้บางนี่ของแท้เลยครับโอ้โหยัง อันนี้ครับ แท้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 โอ้
โอ้ นี่ครับพี่
นะครับเอา
บ่ได้เวลา
ขึ้นทีรีเขาอีรีครับนี่เอาบรรยากาศครับ
แปดห้าสิบ
คลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ